สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มายากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่าเอวค่ะเมื่อนี้น้อง Buakaew ก็ติป้าพี่ๆน้องๆเฮากากาตุ้ยกันเอ่อเอาปลา ตีในน้องปกตินี่ถ้าเอาปลานี่เอ่อเฮาตีขังน้ำมันออกจังตีเอาแต่อันนี้คือเมื่อตุ้ยการขุดปลาค่ะน้อง Buakaew กลมหัวการขุดปลาเปิดให้ซื้อหือเออแล้วก็น้อง Buakaew ก็ติป้าพี่ๆน้องๆเฮามาตุยจอมกันว่าการขุดปลานั้นเป็นซื้อหืออีกค่ะเออตอนนี้น้อง Buakaew จะพาทุกคนนั้นไปดูการจับปลานะคะแต่ จะไม่จับแบบปกติเหมือนคนอื่นเขาเนาะคนอื่นเขาถ้าจะจับปลาเนี่ยก็จะเออเอาน้ำออกจากหนองให้หมดก่อนถึงจะจับนะคะแต่อันนี้จะเป็นอะไรยังไงจะมีวิธีพิเศษอะไรยังไงแล้วจะลุ้นมากขนาดไหนและจะตื่นเต้นหรือเปล่ารอลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะแล้วน้อง Buakaew ก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านแล้วนะคะ สภาพ Buakaew เหมือนโจรสลัดเลยต้องใส่หมวกด้วย และตอนนี้หนึ่งหมู่บ้านที่น้องแก้วได้อยู่ที่ตรงนี้นั่นก็คือหมู่บ้านบ้านสานั่นเองนะคะ ว้าว ที่ตรงนี้เขาขายข้าวฟืนกับข้าวซอยน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาอุดหนุนเนาะแต่ตอนนี้ต้องไปนาก่อนไปที่หนองก่อนนะคะ ไปที่หนอง <laughs> เฮ็ดซัง อ๋อเฮ็ดซังขุดหนอ <laughs> ก็คือที่ถามนะคะเขาบอกว่ามาถ่ายเขาหน่อยเขาก็อยากจะออก YouTube กับน้อง Buakaew นะคะก็เลยถามว่าทำอะไรหรอขูดหนอนหรือเปล่าหรือทำอะไรนะคะก็เลยถามนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิวบรรยากาศที่หนองพร้อมๆกันดู นางเอกบ้าแว่นของเรา วันนี้คุณจะมาจับอะไร
จับเด็ก
<laughs> เอ่อพี่ชายให้หน้าที่แล้วนะคะมาเอาหลานค่ะ ไม่ได้ลงหนองค่ะ จบแล้ว ไม่ได้ลงหนองแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิวบรรยากาศที่นู่นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนและเดินมาก็จะเจอวัดนะคะ วัดแห่งนี้ที่ ถ้าหลายๆคนติดตามน้อง Buakaew มา เอ่อตลอดเนาะก็จะเห็นว่าน้อง Buakaew มาร่วมทำบุญกับที่ตรงนี้แล้วก็เชิญชวน พี พี เอฟ ซี ทุกคนนั้นมาร่วมทำบุญกันที่ตรงนี้นั่นเองค่ะ วิวบรรยากาศที่นี่ก็จะติดภูเขาเนาะติดภูเขานะคะอากาศมันก็จะเย็นๆร่มรื่นสบายๆค่ะ มาระหว่างทางเราก็ได้มาเจอหงส์ด้วยนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือห่านนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นสีเทาค่ะและแล้วก็ดูวิวบรรยากาศค่ะ เป็นอันนี้ทั้งหมดเลย เป็นภูเขาเนาะแต่ก่อนที่จะไปถึงภูเขาเราต้องลง ลงลำธารเล็กๆผ่านลำธารเล็กๆนี่ไปนะคะอันนี้จะเป็นหนองที่อยู่เอ่อก้นห้วยเอออยู่ ก้นห้วยนั่นแหละเออก้นห้วยนะคะเป็นหนองที่อยู่ก้นห้วยนะคะที่หมู่บ้านมันสานั่นเองนะคะ แล้ว นี่นางเอกของป้าแว่นของเราก็ไปแล้วไม่รอกันเลย นั่นแล้วเดินมาตรงนี้อันนี้เขาปลูกกระเทียมกันนะคะทุกคน เขาปลูกกระเทียมค่ะ เริ่มทำสวนกันแล้วนะคะที่เชียงตุง สวนนางเอกบ้าแว่นก็ ไปปลูกอะไรบ้าง ฮัลโหล แตงอะไร
ว่า
ปลูกอีซังเนี่ย นอ
เอาพ่อเบอร์มาเอาเอาอีหน่อยบะตีหลักป้าไอ้บะ
ปลูกอีซัง
ทางน้องเขาเออเนาะ
อ๋อเจียว
เออเออ
อ๋อ อ๋อ
ถูกจังตัวน้อยฮะ
เออปลูกถั่วน้อยอ่ะ
อ๋อ
ถั่วลันเต้าค่ะปลูกถั่วลันเต้านะคะ
เออตอนนี้เข้ากับที่สวนจังไผ่เจอเนี่ย
<laughs> หนองเขานี่มีนู่นเลยต้องเดินไปอีกไกลนะคะ
เนี่ย มาไปใช้คันเนาะ
กว่าที่จะไปถึงค่ะ
ว่าให้ไผ่เดียวติ๊กๆเนี่ยที่เปลี่ยนได้อยู่อ่ะเอีย
แล้วน้องแก้วก็ได้มาถึงที่หนองแล้วนะคะสภาพน้องแก้ว
เมาอันนี้
พอดีขึ้นลอยนะ <laughs> มาหนึ่งร้อยก็พอดีขึ้นลอยเนาะสภาพ
ไม่ชอบพูดตามมา
แล้วแล้วน้องก็มีตั้งนี้ค่ะ น้ำไหมคะ
มีหวย
น้ำยังไปแห้งเตืนแล้วก็เขานำมาหนังไปแล้วก็ตั้งนี้ กำลังแฮตตีไว้ป๋าถ้าว่าเขาแงบออกมาเยาเขาก็ตี
เขาจะเอ็มเอ็มเนี่ย
เอามาไว้ตีนั่นนี่ค่ะเพื่อตีเขาแฮตตีมันไว้เนาะถ้าเขาออกน้องก็เอามาใส่ตีนั้นกำเดียวป๋าจะติ้มตายทำนั่นโกป๋าตายจีค่ะแล้วก็ น้องนี่เขาขูดเอาแกเขาติ้มปั่นน่ะมันแห้งเอ่อน้องนี่นะคะเราจะเอาปลาออกโดยที่น้ำมันไม่แห้งนะคะว่าแต่จะเป็นอะไรยังไงน้ำไม่แห้งแล้วจะเอาปลาออกยังไงเขาจะมีวิธียังไงหรอเราติดตามชมพร้อมกันค่ะแต่ตอนนี้ขอรอให้น้ำมันเอ่อแห้งอีกนิดนึงก่อนนะคะ โอ้ ดู ปลา ดิ้นใหญ่เลยนะคะโอ้ วิ่งหนีเนาะ เอออันนี้เพิ่งก็เอาแหน่งแหน่งไปทองแหน่งเนี่ยเนาะ แหน่งหลักป้าแหน่งอันใหญ่ๆเอามาหลักป้าค่ะ เฮาใจวิธีเอาแหน่งหลักเอานี่เฮาจำเป็นต้องขังคือน้ำแห้งเนาะ ก็หลักเอาไรค่ะถ้าว่าน้ำแห้งนี่ป้าก็โอ้ลูเขาข้าม เอาลูเขาข้ามไม่ปุ๊บไม่ปั๊ม โอ้ถ้าเฮาหลักมานี่ป้ามันก็เออฮอกไปนั่นน่ะเนาะฮอกคำแหน่งลงนั่นน่ะอีปุ่มอีปั๊มค่ะแล้วก็อันติดแหน่งก็มีนี่ ปีใจกำลังเอาออกค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแหน่งนะคะที่เชียงตุงเราเรียกว่าแหน่งแต่ที่ไทยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะดูที่ตรงนั้นมีปลาเยอะมากวิ่งข้ามแหน่งฮู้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  แต่ดูแล้วปลาแต่ละตัวก็ย้ายใหญ่นะคะเนี่ย อู้อู้อู้ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะนี่ ลากแหน่งลากแหน่งลากปลานะคะ อันนี้คือวิธีแบบใหม่ที่แตกต่างจากสมัยก่อน สมัยก่อนเราจะเอาน้ำออกให้หมดก่อนเนาะ ดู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 ปลามันวิ่งหนี ว้ายตายแล้ว วิ่งหนีกันแบบนี้เลย ดูสิ
ว่าน้องอยู่คนมาปล่อยเฮงสองเฮง
อันนี้คือน้ำมันยังมีอยู่เนาะ เออเราเป็นผู้หญิงเราก็จะลงไปก็ลำบากนะคะ ก็เลยให้บรรดาผู้ชายเขาลงไปแทนค่ะ ลากมาอยู่ที่นี่แล้วก็ จับใส่ อันนี้เขาเรียกว่า หดนะคะ บุทองว่าหดนี่แจ้หน่อบุทองไหวสังอันใส่ปลาน่ะนะ
ค่ะป้าไปก่อนคน
สัอันนั้นนะ เกาเออบุทองว่าเกาอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเกานะคะ ที่เชียงตุงเกาใส่ปลานะคะ ดู ตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยดู กระโดดปุ้มป้ามเลยค่ะ ก็ลากลากมาเดี๋ยวมันก็ติดแหน่งมานิดนึงตรงนี้ สองตัวนะคะ
เมื่อเมื่อเอาไว้เอาปกติมาตามเอาไปเนี่ย
ว้าว อันไหน
ป้าเชียงเนี่ยกะ
ฮะเอามาหลายจ้อย
เห็นสองปาก
เฮงสองปักจ้อย
เห็นสองปากตู
เฮงสองปักโตหนึ่งพันสองร้อยตัวนะคะโอ้ยเออใช่หนึ่งพันสองร้อยตัวนะคะ เรามาดูกันว่าเอาออกมาแล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะอันนี้ใช้เวลาระยะเวลาในการปล่อยสองปีเนาะ สองปีนะคะ รอลุ้นรอลุ้นอยู่ข้างบนแล้วก็ลุ้นเอานะคะแต่มันก็มันไม่ได้ฟิลบรรยากาศเช่นที่เราลงไปจับหรอก อืมแต่ถ้าลงไปจับก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าเออเราจะเสี่ยงในการกล้องของเราตกน้ำ <laughs> ไม่ลงไปอะคือสิ่งที่ดีใช่ไหม นี่มันมาถึงนี่เลยนะปลาเนี่ย คือเราก็เอาปลาทั้งหมด มาเนาะนู่น คือลุ้นมากแต่ไม่รู้ว่าในกล้องค่ะได้ฟิลบรรยากาศเช่นลุ้นแบบน้องบัวแก้วไหมแต่ตอนนี้น้องบัวแก้วลุ้นมากค่ะ นี่ เพราะว่าปลามันมาถึงตรงนี้แล้วอะเนาะนี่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  ว้ายหลายตัวเลย หลายตัวเลยค่ะนางเอกบ้าแว่นจัดการลงเลย
มาหิงมาโลเหมือเจ้าครับผมว่าเขาว่าเอาหิงมานี่เนาะ
จัดการเลยค่ะวู้ย
ยัง หิงอ่ะเหมือเจ้า
ตัวใหญ่จริงๆ
ผมว่าก็ก็ก็ลืมไปดู
ตัวใหญ่จริงๆเลย
เพิ่นมีไปสองสามหวยหิงอ่ะสามหวยก็ดีอ่ะ
ว้าว อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกที่เราขูดขึ้นมาก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอ้ ว้าวอันนี้เป็นห้องปลาตาแรงใช่ไหมเนาะ ปลาตาแรงแต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาอะไรไม่แน่ใจนะคะ ได้ขึ้นมาหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะ
ยกกันมาได้เอามือเอามือกันเอามือมือเป็นช่องกำอยู่เที่ยงนี่ เอามือหนอเอานำซ่านะ
เอามาเอาเอาขึ้นมาแล้วเราต้องอันนี้เลยทันทีต้องเอาไปปล่อยเลยทันทีถ้าไม่งั้นมันจะไม่ทนนะคะ
ในช่องมันนี่หนู
นี่ ว้าว
โซ่จังละแซ่จังเอามือกำเดียว
โอ้
มันทำรอบมือ
โอ้ยที่พูดเลยเนาะ
แล้วก็เอาอันนี้ด้วยนะคะ เอาน้ำ
มาจ่ายค่าเที่ยงละ
เอ่อล้างก่อนนิดนึงให้ให้ดินโคลนมันออก
มาจ่ายค่ามาทางละเมื่อ
อันนี้ใบนี้ไรก็เอาจังไอ้ก็เอามือกำเดียวกันเออตากเหรียญไรนะกำตายนี่
เจ้าซองนั่นมาทางมันโป๊ะ
เอาท้องเรามาใส่ได้ก่อน
อันนี้เนาะ ดู ตัวใหญ่ใหญ่ เอาไปจังแต่ละตัวหนึ่งที่มีกี่หลายโล
กูใหญ่ลูก
เอามือตัวเลย ให้คุณป้าเขาจับไปชั่งดูนะคะ
แองเออ
กำแองเออนิ่มไรนะ
เออไว้เนาะ
เกี่ยวขึ้นมาตะกร้าหนึ่งแต่มันไม่พอชั่งนะคะก็เลยต้องเอาขึ้นมาอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ
มากันเนาะมากันเนาะ
สองตัวโลมีจ้ะเนาะ
เอาออกแล้วนะ
นมปันนี่เนาะ
ปัดนี่นะ
เอาปลาตาเลี้ยงเมียเดียวกันเหรอ อันนี้เป็นจอยหนึ่งกับฮื้อเนี่ย
เอาซองมาแล้ว
จอยเจ็ดเหง อ๋อ เจ็ดเหงก็ประมาณ เอ่อห้าสิบบาท หนึ่งกิโลคือหนึ่งหนึ่งกิโลเจ็ดเหงจัดประมาณห้าสิบบาทหรือว่าหกสิบบาทนะคะ
โอ้โหมันมาทาง
ทำว่าเที่ยงอยู่ว่ะ
มา
หลักใจกันนะ
ยอกจังต้อยกันเนาะ
มาได้จัง
เอาไปชั่งดู หนึ่งตะกร้ามีกี่กิโล สามสิบเอ็ดกิโลค่ะ
สามสิบเอ็ดมาเตะเลย
นี่เลย ว้าว
เดี๋ยวเข้ามา
สามสิบเอ็ดกิโลนะคะปลาตาแรงนะคะตัวหนึ่งนี่ใหญ่กว่ามือน้องแก้วอีกดูสิเทียบเท่ากันใหญ่กว่าอีก
ลูกออกกันเดียวแล้ว
หมายได้
เดียวมันมีกี่โล
ไม้เป็นปก
สามสิบเอ็ด
กำลังกำนั่นของเรานั่นน่ะ
สามสิบเอ็ดก่อนนั่นนะไว้เห็นสามสิบเอ็ดไว้สามแปดนะ
สามสิบเอ็ด
ไม้รับทัดรับทัดลงมา เนี่ยไม้รับทัดลงมาที่กัน เดี๋ยวคอย
เออ หมายแบบอีนุ้ย
ดูก่อน
เป็นช่อยเป็นช่อยใส่เป็นช่อยเลย เออช่อยก็ช่อยก็
อันนี้มาปล่อยนี่กำเดียวอะกำนั่นกะ
มามาไอ้ดง
เอามือเอามือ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 
มาตอนนี้แหละเมื่อดูห่อสามโลเนี่ย ยกเมื่อ
ต้องเอารีบเอาไปเร็วๆเพราะว่าแดดร้อนเดี๋ยว
ตั้งแต่ยั่วตั้ง
มันทับกันด้วยนะกลัวมันจะตุยนะคะ
ใช้ใช้กันมัน
เตรียมไปกันเนาะ
เตรียมไหมอ่ะ
เอออันนี้มีสามสิบหก
สามสิบเจ็ด
สามสิบหกสามสิบหกไป
ตัวปลาเดียวไว้ตัวปลาเดียวไว้
อ๋อ
เออตัวผายตั้งนากันเลย
ใส่เชียงใส่เชียงเจ้า
ภายตั้งนี้สามสิบเจ็ดสามสิบแปด
เอาใส่เชียงใส่เชียง
กับกับกับ ของช่วยมึงไหมมึง
ว้าว
หมายตั้งเดียวไว้
เออ
หมายไปช่วยไปช่วยช่วยนี่
เอา
ห้าสิบเอ็ด
ของช่วยของช่วยเลยหมายหมายไม่ละ
หมายรับทัดก็ต้องมือจะ
ห้าสิบเอ็ด
ของช่วยเลย
พี่หมายอันนี้คือไปนั่งไง
โอ้แล้วแล้วอันนี้เขาก็จะเอาไปปล่อยปล่อยน้องของเขานะคะ
หมายต้องมา
โอ้
เอาขึ้นไงขึ้น
ย นี่ต้องรีบๆนะคะ
ขึ้นไง
ต้องไปแบบรีบๆเลยกลัวปลาจะตุยค่ะ
หลักไม่ต้องเหลือหรอกกันตุ๊บไอ้ร้องมึงใส่ผู้ดักไม่ต้องเหลือ
โอเค ผู้ชำนาญเขาต้องแบบนี้เนาะไปแบบเร็วๆนะคะแต่เรานี่รับรองว่าเข้าเข้าเข้าในหนองแน่นอนทุ่ม <laughs> เราขับไม่เป็นค่ะในหนองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูกันต่อค่ะ เอาออกมาแล้วสองตะกร้าใหญ่เนาะตะกร้าหนึ่งก็คือห้าเอาแปดสิบกว่าหรือเปล่าเออลืมแล้ว
ไปฟังก็ฟังเข้ามานอน
บ้าน
กันจะก็ไม่เจ็บไม่กันเนาะ
แล้วอันนี้
ไอ้พวกหลานไอ้
<coughs> สาวเราก็จะจีบปลาค่ะ
ก็ เอาชดชดอันนั้นมึงไม่เห็นมันเลยเหรอ
ไม่
ดีแตกจนขนกิ๊กไม่ได้
มาดูสาวจีบปลาค่ะ
ให้ใจตัวใจให้ไอ้
<laughs> สาวจีบปลาค่ะ สาวจืดซังเนี่ย
สุอีน่าวุดบุ
<laughs> จืดนางมืดมืออยู่ดินไหนอ่ะ
ไอ้ยังไม่มาถ่ายหรอ
อยู่ดินลอยอ่ะ <laughs> นั่งจืดนางมืดมืออยู่ดินลอยอ่ะ
ใจ ยืนเดินลอย ร้อยกันมันอยู่ที่กล้องเลย
อยู่ที่กล้องกำเดียวอ่ะโอ้ยโอ้ย
ยืนซุ้งแล้วเปิดเสียไอ้มาเยอะ
อ๋ออยู่ดินลอยไงที่ว่าอยู่เหนือลอยก็น่ะเนาะนั่นเนาะ
เออรีกินรีกินหุ่นเนอะ
อาโลอาหวานเตี้ยวกันน่ะเนาะ
ไอ้ดีมันใจเพื่อนมันใจเลยโอ้เนี่ย
สาวจีบป้า
เอออันคักออกมาตีนอนถันไพ่ช่วยเอาไพ่ใช้ตรงนี้
สาวจีบป้าสาวจีบป้าค่ะมาจีบป้าจุ่มกัน
อัน มึงสวยอันนี้
ช่วย
แล้วอันนี้ก็คือพริกเกลือที่เอามาจิ้มกับปลานะคะเราจะเรียกว่าพริกเกลือหมักแข่นนะคะ ปลาที่ย่างสุกแล้วก็เป็นอันนี้เนาะและอันที่กำลังย่างอยู่ค่ะ นี่เลย ได้วิวบรรยากาศที่น้องนะคะปิ้งปลาอยู่ที่น้องแบบนี้เนี่ยคือเราได้บรรยากาศดีเนาะเพราะว่าเราอยู่ริมหนองแล้วก็ปิ้งปลาไปแล้วก็กินไปแล้วก็ทางนี้ จะมี หอยจี อันนี้คือหอยนะทุกคนเนี่ย หอยจีแบบในไฟแบบนี้เลยนะคะร้อนๆนี่ ให้ดูวิวบรรยากาศแบบชัดๆ นี่ จีป้าริมน้องค่ะ นี่แหละได้วิวบรรยากาศที่ดี สัมผัสวิวบรรยากาศแบบนี้โอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะคะ เออเวลาเราไปทำงานมาเหนื่อยๆเราได้มา เอ่อสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มันก็สดชื่นแล้วก็ทำให้เราหายเหนื่อยทำให้เรา
โอเลี้ยงมันตั้งแต่มัน
มีแรงในการสู้ต่อกับงานนะคะ
ลบตัวเดี๋ยว เลี้ยงกันวะ
นี่
ไอ้ผู้เลี้ยงมันเบอร์พวกไข่มอเรากาเบอร์
แต่อันนี้ก็เป็นวิธีขังน้องแบบฉบับ ที่เราไม่ต้องเอาน้ำออกทั้งหมดและก็จะยืดอายุ ของปลาเราด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่า เราเอาน้ำออกทั้งหมดออกซิเจนของปลาก็จะขาดเนาะก็จะเอ่อทำให้ปลานั้นไม่ค่อยจะบอกไงเออไม่ค่อยทนมันก็จะตายเร็วเนาะแต่อันนี้เราไม่เอาน้ำออกนะคะก็คือปลาของเราก็จะทนแล้วก็จะยืดอายุของปลาเราเนาะไม่ตายเร็วนะคะ ประมาณนั้น อันนี้เราจะเรียกว่าขุดหนองไม่ใช่ขังหนองนะคะขุดหนองนะคะเอาแหน่งมาขุดแหน่งแบบใหญ่ๆมาขุดเอานะคะ เอาออกไปแล้วสามตะกร้าอันนี้ก็มาขุดดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เอาขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องเอาน้ำมาล้างนิดนึงนะคะ
แต่แต่แต่
แล้วตะกร้าที่สี่ของเราจะมี
เอาควันงี้ละเอาควันงี้อะไรหนูถอดขึ้นเอาควันงี้
น้ำหนักประมาณกี่กิโลนะคะ
คอนเทนเนาะ
ควันที่ช่วยเดียว
อันนี้เอามาใส่นี่คุณเนาะอันนั้นคุณเนาะเออไปนี่นะ
เอามามามานั่นมาถึงนี่ถึงนี่
แล้วก็ต้องเลือกออกด้วยนะคะเลือกเอาปลานิลออกเนาะเพราะว่าเขาจะเอาแค่ปลาตาแรงนะคะ ว้าว
对对，哎对，
对ตรงไหนอันหมาหน้า ตั้งแต่ตั้งมือมีฮะ
ไม่ได้อันมัน
หน่อยมามา
อุดแล้วเนาะ
เออ
สามสิบห้าใส่โต๊ะเนาะ
สามสิบห้าโล
สามสิบห้าเราสวนมือมันใช้มือเจ้าเนาะ
เออ
เออ
สวนไว้สามสิบห้าเรามือเจ้ามันเดือมือนั่นนู้นมันสีเขียวเนาะ
สามสิบห้า
เอออันนี้ก็เกินแล้วเนาะไอ้ก็สามสิบหกกันกะ
ใส่เจอใส่ตัวเนาะ
อ่าเหลือมาขีดหนึ่งยา
อ๋อเดี๋ยวไปนี่นะเปิ้น
นี่ยอมขีดแล้วเออ
คุยจะมาจีคิด
โคอันฟ้านะ
ไหนยัดน้ำยัด
ไม้เดียว
เออ
เออ
ตะกร้าที่สี่และอันนี้คือตะกร้าที่ห้านะคะ
เออ สามเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดโล
สามเจ็ด
กี่ช้อยมือหมายเป็นช้อยเป็นช้อยมือ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราเอาปลาออกจากหนองวันนี้ทั้งหมด
ปล่อยมัน
ป่านี่
แค่
จะมี
ป่านี่
เอา
กี่
โน่มา
ออกอ่ะ
กิโล
ตัวสองตัวนี่กำอยู่ตัวอ่ะ
นะคะ
อ่ะก็ปูไม้อะกะเออหวานนะ
เออเอาออกก่อนมันย่อมมันมันเหลือเยอะเลย
ไม้ก็เผือมันเป็นมันกำมาเผือ
อ๋อ
ก็เปิดเต้นอันนำนักมันเปิดเต้นนี่เส
เออมันเหลือครึ่งกันเลยนะเออเออ
อ๋อ
ป่าในหลวงหลวงมาออกอ่ะปากิยา
ลงออกลงเลย
อ๋อ
โอ้
กับกับไม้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 ไอ้นั่น
อ่ากำเกินไหมยะไหมไหมอ่ะ
เออไม้ไม้แค่นี้เนี่ย
ผมต้องไม้ไม้อ่ะ
อย่าโอ้ ไหมไหม อ่ามันเดือเฮียงป่ามัน
โอ้ต้อง
ถอก
อย่า
ถอกใส่ช่องนั่นเนี่ย
เจ้าซุ้มเดือกนี่เดือกปืนก็ไม่รอม
ต้องเลือกปลานะคะ
มันจังเหลือกนะตังในอัน
เออไรอ่ะเออไหมไม่ใช่อ่ะเยอะมีกระหือเตือ ค่ะ
แล้วเราก็สุมไฟใหม่ๆนะคะ โอ้โหวิวบรรยากาศเนาะได้มากเลย นั่งสุมไฟแล้วก็จับปลาในหนองค่ะและนี่ปลาของเรา เมื่อวานมันเออเมื่อวานไม่ใช่ตะกี้มันไม่สุกนะคะก็เลยต้อง สุมไฟใหม่แล้วก็ตั้งกระทะเพื่อที่จะทอดปลาเอานะคะปิ้งนี่มันนานเนาะก็เลยต้องทอดเอานะคะ และอันนี้กำลังเอาออกจากหนองอยู่นะคะ
อันนี้เมือง
และอันนี้ก็เอาออกมาในรอบที่สามนะคะ
ชงมาเลยชงใหม่มึงไปได้หมด
ไปทางนั้นเจอเราลูกทำไมวะ
อะโลไฟแห้งนะโล
ไปนี่ไป
อันนี้เราก็จะมาคัดเอาปลาออกนะคะ
อะไรเงี้ยจ้ะ
เอาปลานิลออกเนาะเอาแต่ปลาตาแรงนะคะ ปลานิลนี่ตัวเล็กๆนิดเดียวเอง
โอ้ตั้งมาพอดลูกอ่ะ
โอ้นี่ไงดูสิ สีสันสวยงามเลย
สั่งย้อนจากดูกัน
ใส่ใส่นี่ทำตัว
น้ำจังเตอ
รู้จัก
ดูวิธีชั่งปลาดู
เอาไปดู
กำนอน
วิธีขูดปลาฉบับเชียงตุงค่ะ
มัน
สองพันเออจะยี่สิบห้าแล้วเนาะ
เหี้ยเท่าไรดูเฮียงฟ้าแท้ มันดูเฮียงทางมันดูเฮียงฟ้าไง
สิ้นปีนะคะ
ทำ
เจอกัน
ปีนขึ้นเนกิโลก็
สี่สิบหก
ยงปุ่มหมอนใช่มัน
เออเอาเอา
เอา
โยนลงโยน
ยกขึ้นยกขึ้นเถอะ เพียงละ
เอออ่ะเออ
อืม
เป๊ะๆสี่สิบหก
เอา
อีสิบหก
ก็ว่ายอม
มา มือยังป้าได้อ่ะ
ทอดปลาทอดปลาค่ะ
โอ้มาจูดุมาเลย
อืม
อยากไปหน้าป้า
ปิ้งก็คือปิ้งอยู่นะคะและอันที่ทอดก็ทอดเพราะว่าปิ้งเนี่ยเอ่อฟืนมันไม่เป็นดั่งใจมันไม่มีถ่านเนาะ
อย่างเดี๋ยวที่น้ำมาจูดุจูเหล็กมัน
ก็เลยต้องทอดเอานะคะ
ไอ้หญิงบามินเนี่ยใจคิดก็ที่เรา
ทั้งปิ้งทั้งทอดที่ริมหนองค่ะ
ได้ เราถามว่าหาหนึ่งกับที่ละ
เขียนถาม ปลาตะเลียงนี่อาล่างมัน
ไม่ค่ะ
อาลักไปเลยเสียงแสนสาม
เออ
มาลงเนาะว่าอีนี่
เออ
น้ำเหมียนมาอะไรกะฮือ
เจ็ดแสนปลายอ่ะเนาะ
ผมเอาหูเถอะนะผมเอาเยาเชียงเถอะ
นี่เชียงเกินมาหูเดี๋ยวนะ
เออการน้องว่าเนาะการน้องว่าก็ยังแค่นี้อ่ะ
เขาล้านไปอ่ะนี่
อ๋อ
หลังไปเออโอ้ส่ง
โอ้
ป่านนี้ตอนนี้เยอะแล้วเนี่ย
ขายขายเพชรติ้ว
ของทอดปลาค่ะ
โอ้มือ มือเวียงมัน
นานกะ
มือเวียงมันจ่ายมาก็ปกติคุยมาก็มือย้อนขึ้นกะ
ป่านป่านเขาขายแล้วที่มัน ต่อที่โอเค
ก็กายามันอ่ะ
เฮ้ย
ทั้งหมดก็คือได้
มันตัว
อย่างเป็นระเบียบกัน
หนึ่งร้อย
ตุปีกว่า
กับคุณกับปิ้น
สิบ
เขาเฮ็ดจ่ามันได้ไปเลยมันได้กินปลาได้เลย
กิโลเออสิบจ้อยนะคะสิบกิโลเนาะ
มาปะทยิกันมา
เอ่อคิดเป็นจำนวนเงินอยู่ที่เจ็ดแสนกว่าจาด
นะ
เออหลายๆอ่ะก็นี่มึงอยู่มา
แล้วนะคะ น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็คือยังเอาออกไม่หมดนะคะ
อ่าเออ อิ่มก็เต็มกินตัวจ่องก็ได้หนึ่งคน
คือคนเออจะบอกว่าแม่ค้าคนกลางเขามารับที่ตรงนี้นั่นเองเนาะ
เฮ้ยเปิดซื้อยามาเลี้ยงว่ะเปิดเลยน้องน้ำ
เออ
ไม่กินยามันละ
ถามหวานเดี๋ยวมึงซื้อมาเลี้ยงฮักวัน
เราค้างน้องเราก็ต้องสังสรรค์กันนิดๆหน่อยๆนะคะ
เจียนนายน้อยนอโล
นี่ ขางขางขางที่เมาเลยอ่ะ
เจียนนายน้อยนอโล
นั่นเนี่ย
หอยเป้าจ้ะ
อัน ไม่เพียงกุ้งตั้งแค่
เออ
ผมใจหอยอีอะ
อันที่ไหนนี่เอาออกมีผู้อะไรนี่ไอ้นี่
ร้อยอี
มันจะแตกต่างกันซื้อหอยเป้าถึงหอยอี
เขาไปอยู่ในเนี่ย
มันหัวใหญ่ดอ
หน่วยใหญ่ที่ต่างออก
อ๋ออ๋ออ๋อไหนเอามาเปรียบเทียบกันได้หรอ
เออ มันต้องเหมือนกันเนี่ยเหอะ เออ
หอยเป้ากับหอยอีหอยอีจะเล็กกว่าหอยเป้าจะใหญ่กว่า
หอยขมอ่ะ
ไอ้ที่ยาวๆนั่นมันคือหอยเล็กวะ
หอยนี่ <laughs> หอยขมหอยขม
หอย
มันเฮียไว้
ภาษาไทยเรียกหอยขมนางเอกป้าเป้ของเรามาเก็บหอย
ก็คนบ้าผมบอก มาของตากุยมาของกุยกับกุยตั้งแต่นี้ก่อน
มันมัน
อร่อยไหม
ไอ้หนอ สองสามเฮงตัวป้า
โอ้น้อยมันนะ
ไม่ต้องขายนะ
โอ
เอาใส่หาขามันดีๆเนาะ
้ ปลาตัวใหญ่ใหญ่ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เลยมาเอาปล
เรียกไปให้ก่อนนะ
มันไม่แบบมันปั้นปะเท่ายำแบบ
า
เออ แล้วบอกให้มาตัวเอ็มมาตัวนั่นนะ
มันกันนะ
มันอยู่ ก็แล้วเอาปากนิ่มมันก็รู้ya น้ำปากไหนละเมอ
เฮ้ยว่าเกี้ยงว่าสั่งปานนี้ช่องจ่อยปานนี้ ว่าตะแรงจ่อยแบบเอ
อันนี้
อันนั้นแบบไปหลักทั้งก็นอก
ไปหลักแทงก็กำไปลามมากับปีนั้นเราใส่ซองให้กับมือขายที่ในบ้านเนาะ
ไม่หลักก็เออ
จ้า
ขายกดลานอยู่แซ่
ตั้นมันตั้นมา
อืม
ต้นมือมันดูไปป้าเรา
อืมทำ
มันแห้งเรา
น้ำตัว
ตัวก็
ตัวมันก็หนึ่งกำหนึ่งกำแค่นั้นไล่มี
ตัวนะ
นั่นทีเดียว
อืมนั่นก็ลามาก็มาขายก็คือเขาเลยก็มา
เอาปลากลับบ้านค่ะ แล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้ออกมาแล้วนะคะเขาอยู่ตรงนั้นกันเนาะส่วนน้องแก้วออกมาแล้วเพราะว่าอยากจะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ การขุดปลานั้นก็ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าเออจะต้องรอให้น้ำมันเออไม่ขุ่นก่อนนิดนึงถ้าหากว่าน้ำมันขุ่นแล้วเราไปขูดปลาเนี่ยปลาก็จะเอ่อตายเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเออปลาก็จะอ่อนเพลียและตายเร็วเราขูดไปแล้วเอ่อหนึ่งถึงสองครั้งเราก็จะต้องหยุดไว้ก่อน แล้วค่อยไปขูดใหม่อีกอีกเอ่อสักประมาณสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงข้างหน้าค่อยไปขูดอีกประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะให้ปลานั้นไม่อ่อนเพลียและก็ไม่ตายง่ายนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับ การขุดปลาฉบับเชียงตุงในตอนนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูเนาะแต่ว่าเออสำหรับส่วนตัวความรู้สึกของน้องแก้วและส่วนตัวนะมันไม่เข้าถึงบรรยากาศเพราะเราไม่ได้ลงไปจับเอง น้ำไม่แห้งก็เลยลงไปไม่ได้นะเราเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วอีกอย่างสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะก็น้อง Buakaew ได้ปลาไปปีน้องๆเฮามาตัวการขุดปลาตีเจงตุงค่ะว่าเป็นจื้อว่าเฮ็ดจื้อแล้ว แต่ละอย่างนั่นมันมีความหมายจื้อหืออีกค่ะไลปลาปีน้องๆเฮามาตัวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตี้ขอลาปีๆน้องๆเฮาไว้กับอีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นน้อง Buakaew ของค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะ
คุณมาปล่อยกับวันนี้เจ้าของมาปล่อย
แล้วเราก็มาหยุดกินข้าวซอยน้อยค่ะฟืนที่ตรง
อ๋อเอาอะไรกลับ
หอย
นี้
มาปล่อย
เสือ
นะคะ
ก่ะ
หอยเสือ
หอยอีหลงอ่ะหอยอีหลงห้าดาว
หอยป้า
โอ้หรือลงเตะเนาะ
เจ้าของมาปล่อยขึ้นเลย
อ๋อ
<laughs> มันพอหลายๆแต่น้ำแพงแต่แหลมในแก๊บ
จะมีหลายน้อง
หลายเตอ
ได้สองลูก
น้องเขาจะหลายนี่หอยอ่ะ
เออน้ำเพียงหมดคุกคามน้ำเพียงขอโทษมือกัน
นี่นะคะ ข้าวซอยน้อยก็มีข้าวฟืนก็มีแต่น้องแก้วกินข้าวฟืนค่ะ
ป๋าก็ได้มาปล่อยปุ้นเชียงแบบปานี้เนี่ยเออ
อืม
คุณน้องไม่ปล่อยปลานี่นะปล่อยปลาลูกเมืองเขาก็เออ
อร่อยนะคะ
อ่าอ่า
ปลาอีกก็มีดีช่วยแพ้ใช่ก็แพ้เออ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
เออ
เราจะมาปรุงเนาะ
มาในลงค่ะ
ปรุงเครื่องปรุงนะคะ
ทำมาถึงปุ่นเนี่ยพวกขัดตายกันค่ะ
ตายไหม
มาในนี่
ไม่ตาย
ค่ะมา
ใส่น้ำอะไรนะพอใส่น้ำหัวมันเมานี่ตายอ่ะปลาเนี่ย
เออ
เอาเอามือนี่อย่าไปใส่น้ำ
อ๋อ
อืม
ใส่วุ้งก่อนเลยใส่น้ำ
เออ
อืม
มันก็โกมันตายเอาพยายามปานวุ้งเนี่ยน้ำใส่กันนี่
ใจอ่ะ เออ
แค่หัวเมาแค่ตายอ่ะ
อู้
อ๋อ
ดูอันนี้ ที่ตักอันนี้นะคะ <laughs> น่ารักตะมุตะมิ
แค่เมาแค่ตายอ่ะมันนั่นน่ะผมใส่
เออเออเพิ่นใส่
เมื่อ
อัน
เนาะ
เอาปลาเนี่ยก็ใส่เอาเพิ่มไม่ปลาแล้วก็เออวุ้งอ่ะ
นี้น้ำมะเขือเทศค่ะ
เออ
เพิ่มไม่ปลานะก็ใส่มาก
เออเออ
ฉันเหมือนอันเมื่อไก่ก็คือผมตายหลายไง
เออ
ว้าวร้อนๆแบบนี้ทานแบบนี้นี่บอกได้คำเดียวว่าอร่อยค่ะ
ถึงไว้เรากำเนี่ยเฮามือแนวกดตายใส่น้ำใส่น้ำดีๆกันนี่
ใส่น้ำหัวมันเมาอ่ะอันมาสองนี่นั่น
อืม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 
น้ำ เมาน้ำทางแต่สิบวันไงมากินหน่อยนี่ก็คอมกินหน่อยนี่ก็คอม
เออปิดปิดที่บ้านมันก็เปิ้นมาขายได้ของของของมันหวานนั่นน่ะ
น้ำมัน น้ำมันแห้งนะน้ำมันแห้งก็นี่
เออเออ
กามนี้นะบ่ตอกมีเจ้า
เขาว่างูขามคือขามคือมาใจที่ไหนเนาะ
ปามน้ำบ่ขึ้นใส่กันนี่จังติ้มคอมนี่
เขางูขามคือมาไหนมาใจที่ไหนบ้านนั่น
มันมาจากน้ำแห้งมันน้ำมันไหล
อืม เนาะ
น้ำมันไหลไง
อืมอืม
มันกินจะไหนอ่ะ
อืมกินนะ
อืมน้ำมันไหลไง
เออเออ
พอน้ำมันไหลมันคอม เราเฮ็ด ปีนี้ก็ปลูกเองกะ
อืมอืมอืม
ปลูกได้ แล้วของใส่ นั่งนั่นมันสมมติตำหันเตี้ยน้ำจางใส่
โอ้เต
จิ้มได้แล้ว
หมักจอกอีเมทุกมาเมืองลานหมักจอกอ่ะ
<coughs> กินข้าวซอยน้อยข้าวซอยน้อยค่ะ
สั่งใบมังลามา
หวาน <laughs> คำเดียวหวาน ข้าวซอยน้อยตีนี้ขายซื้อเนี่ย
ฮะ เห็นหรือสีเพียก็เลย
เฮงเฮงสีแผนกันนะ
เห็นสีเพียนก็เลย
อ๋อ ข้าวพื้นเนอะหวานได้ไงฮึ
เขาคุณหวานเหง
มัน
อ๋อ
พอมันแปลงว่า
ข้าวฟืนหนึ่งหนึ่งชามคือหนึ่งพันจัดนะคะ ก็คือสิบบาท แล้วก็เอ่อข้าวซอยน้อยสี่แผ่นก็คือสิบบาทนะคะ
ขายเป็นขายหาสิบขึ้นมาเปลี่ยน
จุกอี